9,999 ตน ฮะ เอาเร็วซิ อย่างละ 9,999 ตนเร็วบุผาว่าไง จะเอาหมูเด้งมาให้หรือเอาปลาวาฬมา <laughs> อ๋อหัวใจเอาดอกกุหลาบขอบคุณมากนะมี <laughs> เอาเร็ว นี่จริงๆ คนยุคนี้ โรคที่ฮิตที่สุดคือโรคประสาท มันเครียดคิดมากวิตกกังวลไงหาเงินไม่ทันกันเป็นกันเยอะตอนเนี้ย สวัสดีนะบุผา น้ำการงานจะได้เลื่อนขั้นไหมเดี๋ยวดูให้ มีโอกาสได้เลื่อนนะไพ่ว่างี้นะน้ำนะ3 วันนี้นะไพ่อิทธิพล3 วันนี้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นนะ ไพ่ใบนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงกงล้อแห่งโชคชะตาเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีการเรียนรู้การเติบโต อยากเติบอยากโตต้องลงทุนขายตรงนะ มาเร็วไปเร็วไง 250,000 ฆ่าตัวตายไปหลายคนแล้ว <laughs> มาเร็วไปเร็ว ฮะเข้าเร็วเลย เร็วๆเลยจับไปเลยเร็วๆเลยรอ ว่าเอาขอบคุณสำหรับหัวใจส้มนะ นะหมาน้อย สวัสดีหมาน้อยว่าไง หมาน้อยเอาหมาน้อยเข้ามาแล้วดูดาซื้อหวยแกรนไว้จะถูกไหมคืนนี้เดี๋ยวดูให้ พิจารณาให้ดีแล้วกันไพ่บอกว่ายังไม่เห็นไพ่เหรียญขึ้นนะ ก็ยังไม่กล้าบอกว่ายังไงสักทีเดียวแต่ให้พิจารณาเลขให้ดี เอาเลขมาพิจารณาก่อนก็ได้นะ เอาหมาน้อยเอาเลขมาพิจารณาก่อนเขาบอกพิจารณาให้ดีอาจมีอะไรดีๆกับตัวเราไพ่ว่าอย่างนี้นะแค่นี้แหละให้พิจารณา แกน4 74 74ไม่ได้นะ74เสียนะนานะ หนูนา74เสียนะ เสียไพ่มันเสียพูดไปตรงๆไม่โกหก ถ้าไพ่มันขึ้นเสียก็คือเสียจะไปบอกว่าได้เป็นไปไม่ได้ นะเจ้าทั้งหลาย คนละ 9,999 แชร์ นะขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบจัดมาหัวใจส้มก็ดี ดูนาซื้อแกน74ก็ถามไปแล้วใน74ดูไปแล้วเนี่ยไม่ถูกอ่ะก็ดูไปแล้วไพ่มันบอกไม่ถูกมีเสีย เพราะหนูนาถาม74ด้านบนไปแล้ว74ก็คือไม่ถูก ดูไปแล้วต้องถามเลขตัวอื่นหนูนา เอาเร็วเข้ามากันเร็วเจ้าทั้งหลาย เวลาเหลืออีกไม่กี่นาทีเองนะเดี๋ยวก็หมดเวลาอีกแล้ว เร็ว ที่บ้านว่าง ขอดอก เขามีโชค ลาภไหม น่าจะมีโชคลาภอยู่นะ น่าจะมีโชคลาภอยู่นะบุผานะ นะขอบคุณมากนะหนูนา73